สวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาวสวนปาล์มนะครับ วันนี้เป็นเรื่องเล่าชาวสวนปาล์มนะครับพอดีมาแทงปาล์ม นี่เลย เดี๋ยวจะให้ดูทลายปาล์ม สี่ทลายนี้นะครับเพื่อนๆดูนะ นี่คือทลายที่หนึ่งนะครับทลายที่หนึ่งนี่คือ เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่งนะครับยังกัมบิ แข็งโป๊ก แน่นปึ๊ก แทงไปเหมือนแทงหินนะครับ น้ำหนักหนักมาก อันนี้สองซีราดนะครับ อันนี้ซีราดมิลเลนเนียม นะครับ ต้นอยู่บนดินไม่แช่น้ำนะครับ ดินปกติ นะครับ อันนี้ปาล์มปาล์มสามปีนะครับ ส่วนยังกัมบิปาล์มสองปี สองปีแปดเดือนนะครับ เป็นปาล์มซ่อมผมเอามาซ่อมนะครับ แน่นปึ๊กเลยน้ำหนักดีมากนะครับ อันนี้ อันนี้ซีราดนะครับ ต่อไป ต่อไปอันนี้คือพองเลยนะครับ ผลผลของเขาพองเลย อันนี้คือซีราดเหมือนกันนะครับ แต่แต่แต่เขาอยู่ในพื้นที่ที่มันชุ่มน้ำเลย นะครับ อันนี้จากสองต้นนะ ก็เป็นคิดว่านะครับซีราดนี้ถ้า ถ้าได้น้ำแบบเต็มๆนี่ผมว่ามันก็โอเคนะ หรือว่ามันเป็นสายพันธุ์อื่นผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าคือ ต้นที่เราปลูกตอนแรกอ่ะมันคือซีราดแน่นอนนะครับ แล้วก็ทรงต้นหรือว่าทรงพุ่มเนี่ย มันก็เป็นทรงซีราด นะครับ อันนี้สามปีเหมือนกัน นะครับ อันนี้ปลูกบนดินธรรมดานะครับ เป็นพื้นที่ดิน อันนี้โคนเขาจะ ไม่ใช่แช่น้ำแล้วกัน เป็นว่าน้ำมันเป็นที่ลุ่มอะครับ เป็นที่ลุ่มนะครับ แบบนี้เลย แน่นปึ๊กเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ลูกพองดีมาก นะครับ นี่สี่ทลาย สี่แบบเลยนะครับ อันนี้ปาล์มสามปีนะครับ วันนี้ก็แทงเองเหมือนเดิม นะครับ ให้เพื่อนมาช่วยแบก อ่ะโอเค ลองดูนะครับ เป็นเรื่องเล่าแล้วกัน